อาอาจารย์บุญชิตนะครับเจ้าของอาประธานกรรมการบริษัทอินโนฟาร์มนะครับแล้วก็ภูตะวันพรีเมียมนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ครับอ่าหนุ่มอ่าเรียนถามอาจารย์เรื่องของกาแฟครับที่ว่าอินโนฟาร์มรับซื้อกาแฟครับ
อ๋อคือกาแฟตัวนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นเครื่องดื่มที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกปัจจุบันนี้ทั่วโลกต้องการค่อนข้างเยอะนะครับและเป็นอันดับสองรองจากน้ำมัน
ครับ
ประเทศไทยเราขาดกาแฟประมาณ สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะแต่ละปีเราผลิตได้ประมาณ สามหมื่น ตันแต่ว่าในประเทศไทยบริโภคอยู่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ตัน
อืมครับ
นะครับบริษัทอินโนฟาร์มเรานะครับก็เลยนะครับคิดโครงการแล้วก็เราทำโรงงานที่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับแล้วเรายื่นขึ้นทะเบียนเกษตรพันธสัญญา Contract Farming กับกระทรวงเกษตรซึ่งตอนนี้กำลังยื่นดำเนินการอยู่ นะครับแล้วก็สนับสนุนให้เกษตรกรปลูกกาแฟ นะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นำปลูกเรื่องของโรบัสต้า นะครับเพราะโรบัสต้าปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับไม่ว่าที่เสมอที่สูงนะครับแต่ถ้าอาราบิก้าปลูกได้เฉพาะที่ภูเขาที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณหกร้อยเมตรขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นเราเน้นเรื่องของโรบัสต้าเป็นตัวหลัก
อืม
นะครับน้องกาแฟนะครับและบริษัทได้คัดสรร เมล็ดพันธุ์หรือต้นพันธุ์นะครับต้นแม่พันธุ์ที่ดี นะครับเพราะเราต้องคัดคัดตรงนั้นออกมานะครับแล้วก็เพาะ เมล็ดพันธุ์ขึ้นด้วย นะครับงานบริษัททำเองทั้งหมดนะครับเราต้องการต้นพันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ให้เกษตรกรปลูก นะครับที่จริงๆนะครับต้นพันธุ์ที่เราทำอยู่นะครับมันอยู่ที่ราคาอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบห้าบาท นะครับที่เราทำอยู่นะครับแล้วก็นะครับเรารับซื้อผลผลิตถึงบ้านท่าน
อืมครับ
นะครับเราต้องการทำกาแฟ จี เอ พี หรือแก๊ปที่ทั่วโลกเขาต้องการกาแฟตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เกษตรกรสามารถปลูกกาแฟซึ่งกาแฟอยู่ได้กับทุกชนิดพืชนะครับไม่ว่าท่านมีสวนอะไรอยู่ก็สามารถปลูกได้ทั้งหมดในเรื่องของกาแฟ นะครับเราอาจจะปลูกเสริมในร่องยางก็ได้ร่องปั๊มน้ำมันก็ได้ร่องพืชชนิดอื่นก็ได้หรือถ้าใครมีที่ที่ยังไม่ได้ปลูกพืช นะครับปลูกเชิงเดี่ยว นะครับหนึ่งไร่นะครับเราเนี่ยนะปลูกหนึ่งร้อยต้นปลูกสี่คูณสี่ นะครับแต่ถ้าใครจะปลูกสามคูณสามก็ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดต้นนะครับถ้าปลูกสามคูณสาม นะครับแต่ถ้าปลูกดีนะครับปลูกสี่คูณสี่กาแฟเป็นพืชที่เป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งนะครับถือเป็นไม้ยืนต้นเพราะอายุเขายืนมาก นะครับแปลงที่ผมทำที่ท่าแซะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันปี หกแปด แล้วกาแฟยังอยู่เลย
อืมครับ
นะครับสามารถตัดแต่งทำเสาทำต้นให้สวยได้ตลอดเวลานะครับอยู่ที่ว่าเรามีเทคนิคการตัดแต่งแบบไหน แล้วก็เรารับซื้อถึงบ้านท่านไม่ต้องกลัวนะครับสมัยก่อนพี่น้องปลูกกาแฟต่างจังหวัดกังวล นะครับว่ากาแฟเอ้ยโรบัสต้าเดี๋ยวต้องนำมาขายที่โรงงานที่จังหวัดชุมพรนะ นะครับถ้าร่วมนะครับ Contract Farming เกษตรพันธสัญญากับบริษัทอินโนฟาร์มเรารับซื้อถึงบ้านท่าน นะครับเรื่องราคาที่เรารับซื้อนั้นซื้อตามราคาท้องตลาด คำว่าราคาท้องตลาดคือกาแฟมันไม่มีจุดกำหนดว่าคุณต้องรับประกันกิโลละร้อยนะสองร้อยนะสามร้อยนะคือราคาราคามันไม่แน่นอนมันอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์นะครับอยู่ที่ราคากลาง แต่ว่าถ้าทำ contract farming กับเรานะครับเราก็บวกให้เช่นราคากลางนะครับปีนี้นะครับปีนี้ราคากาแฟกลางสมมติหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นะครับเราก็อาจจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบสามถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับเรารับซื้อของท่านคืน
แต่รับรองว่าของเรารับซื้อดีกว่าท้องตลาดแน่นอน
อ่ารับซื้อแน่นอนนะครับแล้วผมตอนนี้ผมทำกับต่างประเทศนะครับซึ่งต่างประเทศก็นะครับเริ่มเข้ามาสั่งซื้อกาแฟแต่เราไม่มีกาแฟให้เพราะเราเพิ่งจะปลูกปีแรกและเราต้องการทำเป็นกาแฟ
อืม
จี เอ พี กาแฟแก๊ปนะครับปลอดสารเคมีเพราะว่าต่างประเทศก็ต้องการกาแฟตัวนี้ค่อนข้างสูงนะครับปัจจุบันนี้ นะครับมันก็ต้องฝากนะครับท่านที่จะปลูกกาแฟเพื่อสร้างรายได้สร้างฐานนะครับใครที่ต้องการฟังรายละเอียดและชัดเจน นะครับเราจะมีการประชุมสัมมนาใหญ่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด
ครับ
สิงหาคมนะครับที่โรงแรมบรรจงบุรี
อืมครับ
นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับมีนักวิชาการหลายหลายด้านนะครับเข้ามาให้วิชาการในวันนั้นท่านจะได้รู้จุดนะครับว่าทำไมกาแฟถึงเป็นพืชเศรษฐกิจยุคใหม่แล้วการทำง่ายไม่เหมือนกับทุเรียนยางพาราหรือปาล์มน้ำมัน
อืม
กาแฟไม่ต้องฉีดยา นะครับแล้วก็เราไม่ต้องกังวลในเรื่องเอ๊ะฝนตกไหมแดดออกแรงไหมฤดูแล้งแค่รดน้ำให้มั่งประปรายก็กาแฟอยู่ได้แล้วนะครับแล้วก็ผลผลิตนะครับของกาแฟ จะได้เงินพูดถึงตัวเงินนะครับ จะได้มากกว่ายางพาราหรือปาล์มน้ำมันประมาณสามถึงสิบเท่าเลย
อืมขอบคุณอาจารย์บุญชิต
นะครับสามถึงสิบเท่าฝากด้วยนะครับ
ครับผม
นะครับโอเคครับ
ท่านประธานกรรมการบริษัทอินโนฟาร์มแล้วก็ภูตะวันนะครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ